สวัสดีค่ะ พบกับรายการ YLG Gold Night ประจำค่ำของวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ทองคำยังคงแกว่งตัวในกรอบแคบ มีการแกว่งตัวในลักษณะของการ consolidation ปรับฐานนะคะ เอ่อ เพื่อที่จะสะสมกำลังที่สำคัญค่ะ เรายังต้องรอดูพัฒนาการของกราฟนะคะ ว่ากราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะของการปรับฐานที่ลึกหรือเป็นการปรับฐานที่ไม่ลึกเท่าที่ควรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาดูวันนี้ก่อนดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ วันนี้จะเห็นได้ว่าทองแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างแคบเลยค่ะ มีการ rebound จากระดับต่ำสุดเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อคืนนี้ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็ดีดขึ้นไปทำ high ระหว่างวันได้แค่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ก่อนที่จะมีแรงขายลงมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำ low สุดระหว่างวัน ซึ่งวันนี้มี low ต่ำกว่าเมื่อวานนี้แล้วค่ะ low สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ เท่ากับว่าตลอดทั้งวันทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงราวๆหกเหรียญนะคะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณลบ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ เมื่อวานนี้จริงๆแล้วทองเนี่ยแอบขึ้นไปก่อนนะคะ มีการขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ แต่ขึ้นไปปุ๊บก็มีแรงขายลงมาค่อนข้างแรงเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้ทอง rebound ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อคืนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ค่ะ แต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าดอลลาร์เองลดช่วงติดลบแล้วก็กลับมาแข็งค่า เป็นปัจจัยแรกที่กดดันทอง เรื่องที่สองที่กดดันทองมาจากฝั่งของโควิด สิบเก้า ค่ะ ข่าวที่ว่าเนี่ยเป็นข่าวดีเกี่ยวกับการรักษานะคะผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ข่าวดีที่ว่าเนี่ยก็คือการที่ อย.ของสหรัฐค่ะ หรือว่าตัว เอฟ ดี เอ นะคะ มีการอนุมัติให้ใช้ตัวพลาสมาค่ะ ที่มีสารโปรตีนภูมิคุ้มกันนะคะที่ดึงมาจากตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่หายแล้วนะคะ การรักษาโดยพลาสมาเนี่ย เอฟ ดี เอ เขาเคลมค่ะว่าช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ เบนก็เลยไปดูตัว Research ของ เอฟ ดี เอ นะคะ จะเห็นได้ว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการรักษาด้วยพลาสมาที่มีโปรตีนภูมิคุ้มกันนะคะ ปริมาณสูงนะคะ ต้องมีภูมิปริมาณสูงด้วย อัตราการเสียชีวิตเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าลดลงราวๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คือลดประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอเขาเคลมมาอย่างนี้สินทรัพย์เสี่ยงเป็นยังไงคะ พุ่งขึ้นเลยค่ะ ตัวตลาดหุ้นสหรัฐเองนะคะ ดาวโจนส์เองก็ปิดตลาดในเลเวลที่ไม่เคยเห็นมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอ่ยนะคะ NASDAQ เอ่ยปิดระดับที่อ๋อ New High หรือว่าระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ แน่นอนพอตลาดหุ้นพุ่งขึ้นนะคะ นักลงทุนกลับมาเปิดรับความเสี่ยงนะคะ ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีแรงขายออกมา เป็นปัจจัยที่สองที่ทำให้ทองถูกเทขายจาก หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงมาทดสอบโลบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้นๆค่ะ ก่อนที่ทองเนี่ยจะมีการ rebound ขึ้นวันนี้ แต่ว่าทองก็ไปได้ไม่ถึงเป้าเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามีอีกหนึ่งข่าวลบที่เข้ามาในตลาดเช้านี้เลยค่ะ ข่าวที่ว่าเนี่ยเป็นข่าวว่าบลูมเบิร์กก่อนค่ะบลูมเบิร์กเขามีการรายงานว่าตัวนายสตีเวนมานูชินนะคะรัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังของสหรัฐนะคะนายโรเบิร์ตไลท์ไฮเซอร์นะคะคนนี้เนี่ยเป็นผู้แทนด้านการค้าของสหรัฐ มีการพูดคุยทางโทรศัพท์ค่ะ ร่วมกับนายหลิวเหอนะคะ ซึ่งเป็นรองนายกจีนค่ะ ซึ่งในการพูดคุยทางโทรศัพท์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นไปในเชิงบวกค่ะ เพราะว่าทางฝั่งจีนก็ออก statement ออกแถลงการออกมานะคะว่าการพูดคุยกันระหว่างสองประเทศเนี่ยอยู่ในเชิงสร้างสรรค์หรือว่า constructive ค่ะ ในแง่ของฝั่งสหรัฐก็ออก statement เหมือนกัน บอกว่าทั้งจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยเห็นความคืบหน้านะในการดำเนินการตามข้อตกลงทางการค้าเฟสหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยกันระหว่างสองประเทศในแง่การค้า มันทำให้เห็นอะไรคะทำให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง blame ว่าเป็นต้นตอโควิด สิบเก้า เรื่องการปิดสถานทูต เรื่องฮ่องกง เรื่องประเด็นละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างตกต่ำค่ะ แต่ในอีกแง่หนึ่งค่ะ ความสัมพันธ์ทางการค้ายังคงอยู่ยังคงดำเนินต่อไป ข่าวนี้เองเป็นข่าวที่เข้ามาช่วยหนุนความต้องการสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มเติมในช่วงวันนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ได้รับแรงกดดันเพิ่มเติมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะข่าวกดนะคะ ทั้งในแง่ของการรักษาโควิด สิบเก้า เรื่องของวัคซีนที่ดูเหมือนว่าจะมีการพัฒนาคืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าข่าวเหล่านี้เนี่ยเป็นข่าวลบเกี่ยวกับทองคำส่งผลในเชิงลบต่อทองคำเพราะฉะนั้นการปรับตัวขึ้นของทองในขณะนี้ก็เลยยังอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ ขึ้นไปก็ยังเสี่ยงที่จะถูกขายทำกำไรออกมา ที่สำคัญค่ะ พอไปดูกองทุน อี ที เอฟ ทองที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะ จะเห็นได้ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมคะ ช่วงที่ทองลงแรงแล้ว เอส พี ดี อาร์ มีการขายออกมา แต่ว่าเป็นการขายออกมาที่ค่อนข้างน้อยค่ะ ไม่มากนะคะ ถ้าเทียบกับตอนที่เขามีการลดการถือครองหนักๆในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจะเห็นได้ว่า กองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถือครองทองคำคงที่นะคะหรือว่าไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยติดต่อกัน สี่ วันทำการแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการถือครองทองคำคงที่เนี่ยยาวนานที่สุดในรอบ สอง เดือนเลยค่ะ ปกติแล้วปีนี้เป็นปีที่แปลกนะคะ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยเข้ามา action ตลอดเวลา โดยรวมแล้วจะเป็นการถือครองทองคำเพิ่มซะส่วนใหญ่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมองได้ สอง มุมค่ะทุกท่าน อมองอีกแง่หนึ่งเนี่ย เอส พี ดี อาร์ ไม่ซื้อแต่ก็ไม่ขายเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเชิงบวกนะคะ อีกแง่หนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าพวกนักลงทุนรายใหญ่นะคะ หรือ hedge fund ต่างๆเนี่ยที่เขาใช้ เอส พี ดี อาร์ เป็นเครื่องมือในการกระจายพอร์ตลงทุน เริ่มมีการ wait and see แล้วค่ะ อาจจะรอดูว่ามีปัจจัยใด ๆ เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ ที่เข้ามาส่งผลกระทบต่อการลงทุนทองคำเพราะฉะนั้น movement หรือว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างสำคัญค่ะ ถ้าหากว่าหลังจากนี้ เอส พี ดี อาร์ กลับมาถือครองทองคำเพิ่มติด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 กันอีกเนี่ยเราก็จะเบาใจได้ในฐานะคนที่ถือทองนะคะ แต่กลับกันถ้าหากว่าการ wait and see ของเขาเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจกลับมาลดการถือครองทองคำติดติดกันนะคะ เราเองก็ต้องเตรียมตัวเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังการถือครองทองคำหลังจากนี้ เพราะฉะนั้นเอากราฟนี้มาให้ดูเพื่อให้ทุกท่านระมัดระวังค่ะ แล้วก็ติดตาม flow ของ เอส พี ดี อาร์ ต่อไปนะคะ ถ้าหากว่ามีการถือครองทองคำติดติดติดกันติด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 กัน <laughs> นี่เหมือนเหมือนแบบเป็น revise tape เลยนะคะ ติดกันก็เบาใจได้ถือทองต่อได้ ถ้ามีการขายออกมาเยอะๆ ก็ต้องระมัดระวังการปรับตัวลงต่อ อันนี้เอา เอส พี ดี อาร์ มาฝากนะคะ สำหรับวันนี้วันนี้มีตัวเลขหลาย ๆ ตัวที่จะต้องจับตามองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขที่สำคัญมากนักนะคะ ตัวเลขที่ว่าเนี่ยตัวแรกจะเปิดเผยมาในช่วง สอง ทุ่มนะคะ จะเป็นการเปิดเผยดัชนีราคาบ้านจาก เอส แอนด์ พี เอ่อแล้วก็ slash ซี เอส นะคะ การคาดการณ์ก็คือคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะสามทุ่มจะมีอีกตัวหนึ่งอันนี้น่าสนใจกว่าค่ะ จะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board เป็นตัวเลขประจำเดือนสิงหาคมนะคะ คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณ เก้าสิบสาม นะคะ ซึ่งถือว่าดีกว่าครั้งก่อน ถ้าหากว่าดีมากกว่า เก้าสิบสาม จุด ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กดดันทองเพิ่มได้นะคะ กลับกันถ้าหากว่าตัวดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคลดลงกว่าคาด ก็เป็นปัจจัยที่อาจจะกลับมาหนุนทองคำได้เช่นเดียวกันสามทุ่มเวลาเดียวกันจะมีการเปิดเผยตัวยอดขายบ้านใหม่ค่ะ คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน หลังนะคะ ก็ต้องรอดูเช่นเดียวกันนะคะสามทุ่มจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวดัชนีภาคการผลิตจาก Fed Richmond ค่ะ คาดการณ์ว่าน่าจะคงที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐให้รอดูแบบนี้ก็คือถ้าดีกว่าคาด ระวังดอลลาร์แข็งกดดันทอง ถ้าแย่กว่าที่คาด ระวังดอลลาร์อ่อนนะคะ หนุนทองนะคะ นี่คือตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ย จริงๆเป็นเกริ่นมาตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้วนะคะว่าปัจจัยสำคัญที่อาจจะชี้วัดการเคลื่อนไหวของราคาทองคำถัดจากนี้เลย แล้วก็ทำให้เห็นภาพรวมการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดชัดเจนมากขึ้น ก็คือวันพฤหัสนี้ค่ะ เมื่อวานนี้น้องปลาอาจจะมีการ introduce พูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันไหนดีวันพฤหัสเดี๋ยวเบนจะมาขยี้ว่าการแถลงหรือว่า speech ของเจอโรมพาเวลวันพฤหัสนี้สำคัญยังไง แล้วก็จะมีผลยังไงเกี่ยวกับทองคำค่ะ แต่โดยรวมแล้วเชื่อว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณล่วงหน้านะคะ ว่าการประชุมเดือนกันยาที่จะถึงนี้เฟดอาจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้ให้ทุกคนติดตามวันต่อไปนะคะ เก็บไว้ก่อนนะคะ อุบไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ นอกจากพาเวลวันพฤหัสแล้ว อยากให้ติดตามอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ แน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วว่านายโจไบเดนเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของพรรคเดโมแครตนะคะ เพื่อชิงชัยตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้นะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้ค่ะ เขามีการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันนะคะ แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีกำหนดที่จะไลฟ์ ปราศัยนะคะ เพื่อรับตำแหน่งตัวแทนของพรรครีพับลิกันเพื่อชิงชัยประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยในช่วงปลายปีนี้อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งตัว speech เนี่ยน่าจะกินเวลาสักประมาณช่วงเช้าของวันศุกร์ตามเวลาไทยค่ะ ช่วงเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณ สิบโมงตามเวลาไทยนะคะ เป็นช่วงที่เราอาจจะต้องจับตาว่าในนี้เนี่ยทรัมป์มีการพูดถึงเรื่องของนโยบายยังไงบ้างนะคะ พูดถึงจีนยังไงบ้าง ถ้าหากว่าความทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศตึงเครียดมากขึ้น หรือว่ามีแนวโน้มที่จะดำเนินนโยบายต่อจีนเนี่ยที่แข็งกร้าวมากขึ้น ก็อาจจะต้องระมัดระวัง movement การเคลื่อนไหวของทองคำเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสองอีเวนต์หลักค่ะ เบนให้น้ำหนักเรื่องของเฟดเรื่องของพาเวล สองทุ่มสิบ วันพฤหัสเป็นอีเวนต์ใหญ่นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเช้าวันศุกร์ต้องดูทรัมป์นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปถึงวันนั้นนะคะ เราต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจช่วง สองทุ่มกับ สามทุ่มในวันนี้ก่อน ถ้าดีกว่าคาดระวังทองลง ถ้าแย่กว่าคาดทองอาจจะขยับขึ้นได้นะคะ เอาวันนี้มาฝากอีกอันนึงนะคะ เป็น Kitco Gold Survey ซึ่งเขาจะเป็นการออก Survey ราย week ค่ะ ก็เห็นแนวโน้มที่น่าสนใจค่ะ ปกติเนี่ย Survey ของ Kitco เขาจะแบ่งออกมาเป็นฝั่ง Wall Street นะคะ ซึ่งจะเป็นการสำรวจความเห็นของนักวิเคราะห์ใน Wall Street นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่ง Main Street ก็คือฝั่งนักลงทุนเนี่ยแหละค่ะ นักลงทุนเราๆเนี่ยแหละค่ะ ก็พบสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวผู้เชี่ยวชาญใน Wall Street เนี่ยที่มีการตอบแบบสอบถามจำนวน สิบห้า คนเนี่ยดูเหมือนว่าเสียงจะแตกค่ะ ครึ่งครึ่งเลยนะคะ มองว่าทองอาจจะมีโอกาสทั้งขึ้นแล้วก็ลงค่ะ เจ็ด เจ็ด คนหรือว่า สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของในโพลเนี่ยมองว่าทองมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ อีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าทองมีโอกาสลง อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะมองว่าทองจะ neutral หรือว่าทรงตัวค่ะ นี่คือความเห็นในฝั่ง Wall Street Main Street เนี่ยมองว่าทองยังพอไปได้นะนะคะ ครึ่งหนึ่งประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมองว่าทองจะมีการปรับตัวสูงขึ้นในสัปดาห์นี้ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าทองจะปรับตัวลดลง แล้วก็อีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าทองจะทรงตัวนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยทองยังอยู่ในช่วงปรับฐานนะคะ อย่างที่เบนบอกช่วงต้นก็คือเรายังไม่รู้ว่าการปรับฐานเนี่ยมันจะลึกมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะเป็นการปรับฐานในรูปแบบที่ไม่ลึกนะคะ มีการยกฐานขึ้น ซึ่งนักลงทุนทองคำเนี่ยจะต้องติดตามกรอบต่างๆ อย่างใกล้ชิดค่ะ การ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่งอาจจะทำให้ทองมีการ movement หรือว่ามีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้ง stop loss จะช่วยได้ในขณะนี้ค่ะ ปกติแล้วช่วงเวลากราฟปรับฐานเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดูค่อนข้างยากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้จับตา การเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิด แต่ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อย ไม่มีเวลาดูราคาอาจจะต้องถอยออกมาดูนอกตลาดก่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็รอแนวเจ๋งๆ แล้วค่อยเข้านะคะ เรามาดูดีกว่าว่าแนวเจ๋งๆที่ว่าเนี่ย คือตรงไหนนะคะ อันนี้คือกราฟ ทองคำนะคะ เป็น time frame หกสิบ นาทีค่ะ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทอง ขึ้นไปทำ high ที่ สองพันเจ็ดสิบห้า ก็มีการทิ้งตัวลงมาแรงนะคะ แล้วก็ลงมาทำ low สุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อ ทรอยออนซ์ค่ะ หลังจากนั้นก็ดีดจาก หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง ขึ้นมานะคะ ขึ้นมาทำ high ที่บริเวณ สองพัน กับอีก สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ทรอยออนซ์ค่ะ แต่ว่าขึ้นไปก็ยืนไม่ได้เหมือนกัน มีแรงขายต่อออกมาอีกนะคะ แล้วก็มีแรงขายลงมาแรงหลังจากทองมีการ หลุดตัว rising wedge นะคะ ตรงจุดนี้ พอหลุด break out ลงมาปุ๊บ ทองก็ร่วงลงแรงเลยค่ะ ร่วงลงมานะคะ แล้วก็กลับมาแกว่งตัวในกรอบใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญค่ะ แล้วก็กรอบด้านบนของทองนะขณะนี้เนี่ยยังไม่ไกลไปกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถามว่านักลงทุนทองคำควรจะทำยังไงในช่วงนี้ ก็ต้องดูกรอบนี้เป็นหลักค่ะ กรอบด้านบนที่น่าสนใจแล้วอาจจะเป็นจุดชี้วัดทองคำเนี่ยอยากให้ดูในโซนนี้ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ถึง หนึ่งพั พันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ troy ounce นะคะ ต้องดูว่าโซนนี้เนี่ย น้องทองจะตั้งฐานได้หรือเปล่านะคะ ถ้ามีการ break out ได้อย่างมั่นคงไม่มีแรงขายหนักๆออกมาเนี่ย เชื่อได้ว่าทองน่าจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นก่อนในระยะสั้นๆนะคะ เพียงแต่ว่ายังต้องรอดูว่าเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อ หรือจะเป็นการ break out ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบด้านบนเบนแนะนำว่าให้ดูโซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะคะ ซึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ย เอ่อเป็นกรอบอันนี้ค่ะ ที่เป็นลากจาก high ประมาณ สองพันสิบห้า มาหา high เมื่อวันจันทร์นะคะ ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะได้โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้านแรกนะคะ เป็นต้านระยะสั้น โดยที่มีแนวต้านถัดไปแล้วก็เป็นต้านที่เบนเชื่อว่าจะชี้วัดได้ระดับหนึ่งว่าทองจะมีการปรับตัวขึ้นต่อไปทดสอบต้านถัดไปหรือว่าจะย่อลงนะคะ ซึ่งต้านที่ว่าเนี่ยจะอยู่ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ troy ounce นะคะ ต้านที่คิดว่าขึ้นแล้วทองจะปรับตัวขึ้นได้ต่อจริงๆเนี่ยอยากให้ดูในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ troy ounce เป็นหลักนะคะ อ่านี่คือฝั่งด้านบนนะคะ ฝั่งด้านล่างเนี่ยอยากให้รอดูจุดนี้เลยค่ะ จุดนี้นะคะ ไม่มีกราฟ เอ๊ะ ทำไมไม่ขึ้นกราฟนะ ลองปิดใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นกราฟไหม โอเค ในเมื่อไม่เห็นกราฟนะคะ อันนี้เห็นปะคะ ตอนนี้ไม่เห็นกราฟนะคะ น่าจะติดปัญหาเรื่องเทคนิคบางประการนะคะเบนก็เลยเดี๋ยว copy กราฟมาเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นเลเซอร์แต่ไม่เห็น
อืมเห็นไหมคะ เห็นแล้วนะคะ โอเค ถ้าถ้าถ้าสวิชมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ โอเค กราฟมาแล้วค่ะทุกคน <laughs> หลังจากที่อธิบายแบบแห้งๆไปนะคะ โอเค หลังจากที่ทองขึ้นไปทำไฮ เบนขออนุญาตอธิบายใหม่เลยค่ะ สอง พันเจ็ดสิบห้า ก็มีการย่อตรงลงมาทำ low ที่ หนึ่งแปดหกสอง นะคะ ทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าณขณะนี้ทองอยู่ในลักษณะของการปรับฐานนะคะ เป็น correct- corrective wave นะคะ ซึ่ง point คือเรายังไม่รู้ว่าการปรับฐานรอบนี้เนี่ยจะลึกนะคะ ลงไปทำ low อย่างน้อยๆเนี่ยคือทดสอบต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ หรือจะเป็นรูปแบบการปรับฐานที่เขาเรียกว่าไม่ลึกมากนะคะ จะเป็นรูปแบบของ triangle นะคะ จนกว่าจะมีการ break out กรอบด้านใดด้านหนึ่ง เพราะฉะนั้นกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ยยังต้องอาศัยระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่ง รวมถึงต้องอาศัยข่าวด้วยนะคะเอ่อเป็นเชื่อว่าอีเวนต์ในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์อาจจะเป็น key สำคัญที่ทำให้เห็นภาพรวมการเคลื่อนไหวของทองชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่เรารอไม่ได้ เพราะฉะนั้นดูสั้นๆเป็นหลักก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าช่วงช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ทองร่วงจาก สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็หลุดประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะคะ ซึ่งเป็น pattern rising wedge เนี่ย ทองคำก็มีการร่วงลงมาแรงค่ะ หลังจากร่วงแรงในรอบนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงนี้ทองจะมีการแกว่งตัวในกรอบนะคะ กรอบที่ว่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็มี high อยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้ดูรับต้านสั้นๆเป็นหลักค่ะ รับต้านสั้นๆในที่นี้เนี่ยอยากให้จับตาดูแนวต้านนะคะ ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งแล้วกันค่ะ เป็นเส้นที่เป็นลากจากประมาณ สองพันสิบห้า นะคะ มาหา high เมื่อคืนที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะได้ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้านแรกนะคะ เป็นต้านระยะสั้น แต่ต้านอันหนึ่งที่อาจจะเป็น key หลัก แล้วก็ชี้วัดว่าทองจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ หรือว่าลงมาตั้งฐานใหม่เนี่ยที่น่าสนใจก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งเป็น high ของเมื่อคืนนี้ค่ะ ผ่านได้เนี่ยเชื่อได้ว่าทองน่าจะมีโอกาสสดใสในระยะสั้นๆ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปในบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ นี่คือฝั่งข้างบน ฝั่งข้างล่างดูใกล้ๆนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าวันศุกร์ที่แล้วค่ะ เราพูดถึง pattern Head and Shoulder นะคะ ไหล่ซ้ายเราเจอแล้วนะคะ Head เราเจอแล้วนะคะ ไหล่ขวาตอนนี้ต้องรอดูว่าทองจะมีการหลุด neckline หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้ววันศุกร์เนี่ยแอบหลุดมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ดีดขึ้นแรงขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่เหนือ neckline ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยตัว neckline ของ pattern Head and Shoulder อันนี้จะอยู่ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ เท่ากับว่าถ้าหากทองหลุดในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ มุมมองเชิงลบในระยะสั้นจะเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นจุดนี้จะเป็นจุดชี้วัดว่าทองจะดีดหรือว่าทองจะลงต่อนะคะ ซึ่งถ้าหลุดโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย แนวรับถัดไปที่น่าจับตามองจะอยู่ในโซน หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด จะเป็น low ของสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า จะเป็น Fibonacci expansion ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรับที่น่าจับตามอง แต่รับสำคัญค่ะ เบนมองตัว up trend line ที่ทองเนี่ย เขาทำมานานตั้งแต่ช่วงเดือนมีนานะคะ อันนี้อาจจะไม่เห็นค่ะ โอเค เอ๊ะ ทองเนี่ยเขาฟอร์มตัวใน up trend line มาตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาค่ะ แล้วก็ ตอนที่ลงมาทดสอบในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย ก็ถือว่ายังไม่หลุด up trend line นี้นะคะ ซึ่งด้วยความที่มันเป็น up trend line หรือว่าเทรนขาขึ้นเนี่ย ตอนนี้ slope มันก็จะค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็แนวรับสำคัญในระยะนี้ที่เบนดูเนี่ยจะอยู่ในโซน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ ประมาณ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าหากหลุดต้องระวังค่ะ เพราะว่าแนวโน้มระยะกลางจะเสียนะคะ แล้วก็ทองยังมีโอกาสปรับตัวลงต่อ อย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะลงไปได้ถึงประมาณ หนึ่งแปดแปดสี่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังโซน หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่านักลงทุนทองคำควรจะทำยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ถือของเอาไว้ มีทองอยู่ในมือไม่อยากแบกรับความเสี่ยงนะคะ อยากให้รอดูวันนี้โซน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าจะยืนไหม ถ้าไม่ยืนรอขายจุดนั้นนะคะ ลดความเสี่ยงของพอร์ต แต่ใครมองว่าเฮ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบเอ็ด เนี่ย มัน เรียกว่า สูงไปนะ เพราะว่าตอนนี้มัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็อยากให้ดูโซนต้านแถวแถว เป็นวัดให้ดูสดๆเลยค่ะ อ่ะ ประมาณ ทุกคนยังเห็นเบนใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ ก่อนจะถึง ห้าสิบ นะคะ มี สองสาม แนวที่ถ้าหากไม่ผ่านก็แนะนำว่าให้ขายทำกำไรออกไปก่อน อย่างเช่นโซน หนึ่งเก้าสามเจ็ด ค่ะ หนึ่งเก้าสามเจ็ด เนี่ย จะเป็น retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น high ของวันนี้ด้วยนะคะ สามสิบเจ็ด ถ้าผ่านได้อาจจะถือต่อรอใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ไปรอวัดแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ อีกทีหนึ่งนะคะ ย่อลงมา อย่างที่เบนบอกค่ะ ก็คือรอดูในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ว่าหลุดไหม ถ้าหลุดเนี่ยอย่าเพิ่งรีบซื้อนะคะ อย่างน้อยๆรอดูว่าทองจะลงไปย่ำฐานแถวๆโลสัปดาห์ที่แล้วประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า นะคะ จุดนั้นเนี่ยถ้าไม่หลุดอาจจะทยอยซื้อได้ รอจังหวะดีดตัวสั้นๆเท่านั้นนะคะ Stop loss ทันที หยุดซื้อทันที ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมา เพราะว่าจะเป็นการหลุด up trend line ที่ทองทำมาตั้งแต่มีนา แล้วก็จะทำให้ภาพรวมระยะกลางเสียด้วยนะคะ ที่สำคัญ อีเวนท์ที่เบนบอกไว้ก็คือพฤหัสศุกร์เนี่ยอาจจะชี้วัดทิศทางราคาทองคำแล้วก็ อาจจะทำให้ทิศทางทองมีความชัดเจนมากขึ้นว่าจะปรับฐานแค่ระยะสั้น หรือปรับฐานแบบลึกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รอดูเรื่องของเทคนิคแล้วก็ข่าวปลายสัปดาห์นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ ทีนี้มาดูคำถามดีกว่าค่ะ ว่าใครมีคำถามอะไรไหมนะคะ มีคำถามส่งมาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณ ขจรศักดิ์ค่ะ สวัสดีคุณ นางฟ้านะคะ คุณตาลนางฟ้าหรือเปล่านะคะ คุณเจษดาพลอยนะคะ เดือนหน้ามีโอกาสเห็นทอง สองพันหนึ่ง ไหม เบนมองว่า สิ่งสำคัญคือต้องดูพฤหัสนี้เลยค่ะ เพราะว่า สิ่งที่ตลาดกำลังคาดการณ์พฤหัสนี้จากเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเนี่ยก็คือถ้าดูสัปดาห์ที่แล้วเบนพูดถึงเรื่องของกรอบนโยบายหรือว่า framework เรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่ เหมือน ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรอบนโยบายหรือ framework เรื่องเงินเฟ้อที่เฟดใช้จะเป็นการตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าตอนนี้ตลาดกำลังมองค่ะว่าพาเวลจะใช้โอกาสที่แจ็คสันโฮลเนี่ยแหละค่ะเป็นการส่งสัญญาณว่าเขาจะมีการเปลี่ยนกรอบนโยบายเรื่องของอัตราเงินเฟ้อจากเดิมเป็นการตั้งเป้าหมายเป็นการใช้อัตราเงินเฟ้อโดยเฉลี่ยนะคะหรือว่าตัว average inflation targeting ค่ะซึ่งถ้าหากว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้หรือมีแนวโน้มที่เฟดจะ ใช้นโยบายนี้ในการประชุมเดือนกันยาเชื่อได้ว่าทองน่าจะมีโอกาสขยับขึ้นได้อีกรอบหนึ่งค่ะเป้า YLG ยังเหมือนเดิมค่ะก็คือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เพียงแต่ว่านักลงทุนต้องระวังนะคะต้องดูสัญญาณอื่นประกอบด้วยเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีข่าวลบเข้ามาแล้วนะคะอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเรื่องของการเรียกได้ว่า แนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า นะคะเพราะฉะนั้นข่าวเหล่านี้เนี่ยอาจจะกดดันการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบไฮเดิมได้ไหม สองพันหนึ่ง ยังมีโอกาสไหมยังมีโอกาสค่ะเพียงแต่ว่าต้องรอข่าวเจ๋งๆข่าวใหม่ๆเข้ามาซึ่งเนี่ยค่ะเล็งเฟดค่ะพฤหัสนี้พาเวลน่าจะส่งสัญญาณแล้วถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณจริงเฟดน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายนะคะในการประชุมเดือนกันยานะคะแล้วก็การประชุมครั้งนี้นะคะน่าจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญที่ว่าทองจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อหรืออาจจะมีโอกาสลงต่อได้นะคะ มีคำถามอีกไหมคะ สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีคุณอริสา สวัสดีคุณเจตจินจินรายุนะคะขอขออภัยด้วยถ้าเป็นพูดชื่อผิดนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะมีคำถามอะไรส่งมาถามได้เลยค่ะ เป็นพร้อมตอบนะคะ โอเค ถ้าหากว่า ยังไม่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ <laughs> ก็ส่งมาถามได้แล้วเดี๋ยวเป็นตอบให้หลังไมค์ละกันนะคะ อย่าลืมว่าให้ดูปัจจัยทั้งพื้นฐานทั้งเทคนิคนะคะ วันนี้แนวรับสำคัญดู หนึ่งพันเก้าร้อย แนวรับแนวรับระยะสั้นที่สำคัญรอดู หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ หลุดเนี่ยให้มารอซื้ออย่างน้อยๆ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด stop loss ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญดีขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยให้ขายออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยง ยกเว้นถ้าผ่าน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้ทองจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อค่ะ ต้านถัดไปเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ยู เอส ทอร์ออนซ์ค่ะ โอ้โห ครบหรือยัง <laughs> ขอจบวันนี้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ข้อมูลของ YLG ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ